เอามาดูงานใหญ่กันบ้างนะครับ กับงานยอซู 2012 นะครับ ตอนนี้เปิดงานอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าจะยิ่งใหญ่อลังการและมีการแสดงมากมายเหลือเกินฮะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยครับ
ค่ะ
Thailand Pavilion ขนทัพนักแสดงกว่า 50 ชีวิต จัดงานวันเสมือนวันชาติไทย โชว์ศักยภาพท้องทะเลและเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย ให้ทั่วโลกสัมผัส ภายในงาน Expo 2012 ยอซู ถือเป็นกิจกรรมที่ประเทศตัวแทนการจัดงาน เปิดโอกาสให้ประเทศผู้เข้าร่วม ได้ทำการประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วมในงาน โดยถ่ายทอดความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมเอกลักษณ์ประจำชาติ และท้องทะเลสู่สายตานานาประเทศสำหรับประเทศไทย การแสดงนี้จะช่วยสื่อความหมายถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ผสมผสานความเป็นสากลที่ทันสมัยและเข้าใจง่าย สอดแทรกเรื่องราวจินตนาการจากท้องทะเลอย่างไทย ให้หลายๆคนได้เข้าใจ ผ่านการแสดงทั้งหมด 4 ชุด ประกอบด้วย Color of Diverse Culture สีสันความหลากหลายของวัฒนธรรมไทย Great Literature from Color of the Ocean สีสันแห่งบาดาล ดลบันดาลวรรณคดีอันยิ่งใหญ่ Blending Color in the City of Angel การผสมผสานวัฒนธรรมณมหานครเมืองสวรรค์ และการแสดงประกอบบทเพลง We Want Expo สะท้อนความตั้งใจจริงของคนไทย ในการเป็นเจ้าภาพจัด World Expo 2020 อยุธยา
คือเนื่องจากว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับประเทศที่เข้าร่วมประมาณ100 กว่าประเทศนะฮะคณะกรรมการจัดงานเองเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้กับแต่ละประเทศเนี่ยได้กำหนดให้เป็นมีงานวันเสมือนวันชาติไทย ซึ่งสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็ได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงที่แสดงให้ถึงกิจกรรมที่คนไทยเรามีความร่าเริงมีความสนุกสนานเนี่ยไปแสดงให้กับผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้รับชมถึงสภาพความเป็นอยู่และชีวิตของความเป็นไทยครับ
มาส่งท้ายด้วย Marketing กวนกันหน่อยนะคะ คุณวรัยเคยไปเที่ยวสิงคโปร์ไหม
เคยไปหลายรอบด้วยชอบมากฮะ
ไปหลายรอบเลย เขาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยมีวิธีการดึงนักท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะดึงแบบไหนนะ
อืม
จะแปลกขนาดไหนติดตามได้ในช่วงของ Marketing กวนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเกี้ยงไป Universal ที่สิงคโปร์ยัง
ครั้งหนึ่งแหละ
เจออะไรที่เด็ดที่สุดที่อยู่สิงคโปร์
ที่ญี่ปุ่นที่สิงคโปร์ก็มันมีเรื่องระบบการเข้าออกที่ค่อนข้างจะซีเรียสเข้มงวด แต่แล้วก็ดูระยะยาวแล้วไม่น่าจะเติบโต เพราะว่าหนึ่งผมว่าสิงคโปร์เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับ
อืม
ญี่ปุ่นกับจีน
อืม
และอย่างหนึ่งคือญี่ปุ่นนี่เขาสิงคโปร์นี่เขาบ้าความเป็น ไฮบริดพันทางมาก
อย่าไปดูถูกนะ
ผสมผสานอะไร
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเอากลยุทธ์ของสิงคโปร์มาใช้แล้ว
ใคร
นั่นคือบริษัท Index
ยังไง
เอ็กซ์โปที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย Index เป็นคนวางออกแบบทั้งหมดของไอตัว pavilion ไทย
อืม
นะครับแล้วเขาดีไซน์ให้ขนาดมันเล็กและ content มันสั้นลง แล้วทำให้ flow ของ content มากขึ้น ตอนนั้นที่จีนเขานับกันว่า flow ของคนหรือนับจำนวนคนที่เข้าในแต่ละ pavilion แล้วเป็นเท่าไหร่กลายเป็นว่าไทยเป็นอันดับ 3 รองจากจีนและซาอุ ซึ่งถามว่าชนะคนอื่นทั้งหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะความน่าสนใจมันสนุกสนาน entertainment นะและคิวมันสั้นเพราะว่าอะไร เวลา cycle ต่อ pavilion ทั้งหมดมันสั้น
โจทย์นี้คิดจากความกระชับเป็นหลัก
ความกระชับเป็นหลักและทีนี้ประเด็นที่ผมถามว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณเก้งไม่ตอบผมตอบว่าโชว์ที่ดีที่สุดที่ Universal ที่สิงคโปร์คือโชว์ไหน
โชว์การ์ตูน
ผิด
คือ
Transformer
อาจารย์ว่าจากอะไร Transformer
Transformer เพราะว่า Universal ทั้งโลกไม่มีใครมีเฉพาะที่สิงคโปร์เท่านั้นพูดกันว่าถ้ามา Universal นะและอยากดู Transformer ต้องไปที่สิงคโปร์เท่านั้นและนั่นคือความเก่งของสิงคโปร์มากๆเลยนะครับที่เขารู้จักการต่อรองว่าฉันจะมาต่อรองให้ Universal Studio มาอยู่ที่สิงคโปร์นะครับแล้วบอกว่าเป็น Transformer เพราะฉะนั้นกระแส Transformer ตอนนั้นแรงมากแล้วเขาก็บอกว่าขอโชว์ Transformer อยู่ที่สิงคโปร์เท่านั้นเป็นเวลา2ปี นะครับเพราะ2ปีนั้นแปลว่าอะไรครับนักท่องเที่ยวต่างๆที่บอกว่าอยากดู Transformer นะก็หาทางมาสิงคโปร์ใช่ไหมหรือหาทางแวะสิงคโปร์ไหมเห็นไหมฉะนั้นนี่คือความเก่งเราบอกว่านั่นแหละครับคือวิธีการที่สิงคโปร์เขาใช้งานเนี่ยเพื่อดึงนักท่องเที่ยวของเขาให้แซงหน้าเราและเป็นอันดับหนึ่งได้วันนี้สิงคโปร์เนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเขาพูดได้แสบมากเขาบอกว่าแต่ก่อนเราบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นผู้นำของอาเซียนนี่เราพูดกันเองนะ
อืม
แต่ว่าสิงคโปร์ข้ามแล้วฉันต้องเป็นที่หนึ่งของเอเชียแต่คำว่าที่หนึ่งของเอเชียเขาแสบมากเขาซ่อนคำว่าอะไรเพราะตอนนี้เศรษฐกิจทั้งอเมริกาและยุโรปตกใช่ไหมครับการเป็นที่หนึ่งของเอเชียคือแปลว่าอะไรแสบมากต้องเอาชนะจีนให้ได้น้อยเหนือจากนั้นนะก็คือว่าถ้าชนะจีนได้และเอเชียตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกของความสนใจเรื่องเศรษฐกิจแปลว่าทำนองเดียวกันว่าสิงคโปร์เป็นผู้นำของเศรษฐกิจโลก
นี่มันขายความเป็น limited เนี่ย
แน่นอนแน่นอนผมยกตัวอย่างเช่นอ้าวมาแล้วมาเลเซียมีที่ใหญ่โตมากมาเลเซียจัดอะไรสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
ไทยก็จะมี
อ้าวสิงคโปร์มีที่ทำสนามแข่งไหม
ไม่รู้
ไม่มีมันเลยมันปิดถนนเนี่ยช่วงหนึ่งกลางคืนเท่านั้นแล้วบอกว่า Night Formula
จามันแข่งกันคนละอย่างเปล่ามาเลเซียจับอันนี้สิงคโปร์จับอันนี้หรือเปล่า
แน่นอนเอามันดูว่าตัวมันเองจะสามารถชนะยังไงนั่นคือการวิเคราะห์และพิเคราะห์ของเขามีได้สูงแล้วด้วยวิสัยทัศน์อย่างเดียวเลยฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เขาไม่ต้องมีการคนดูมาอยู่และดูฟอร์มูล่าหรอกครับแต่ว่าฟอร์มูล่าวันของเขาเนี่ยสนุกสนานมากจนกระทั่งแล้วฟอร์มูล่าวันมันไม่ใช่เรื่องของการนั่งดูแล้วแปดแต่ว่ามันมองระยะยาวและเป็นเรื่องของการที่ entertain ซึ่งกันในหมู่และเพราะฉะนั้นโรงแรมค่าโรงแรมนะจากหมื่นกว่าบาทขึ้นเป็น 6-7 หมื่นบาทในช่วงของ Night Formula แล้วเป็นไงเศรษฐกิจทั้งหมดของโรงแรมทั้งหมดเนี่ยรวยขึ้นมาป่ะ เห็นไหมครับเขามีการพลิกตลอดเวลา
แสดงว่า ในการขายสิ่งพิเศษเนี่ยประเทศไทยก็มีเหมือนกัน ถ้ามาเลฟอร์มูล่าวันสิงคโปร์ทรานส์ฟอร์เมอร์ประเทศไทยก็มีอย่างหนึ่ง คนไทยไล่ฆ่าชาวต่างชาติเนี่ย